Santa Court can fly. Wow. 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 Santa Claus. Wow. เนดูสัชาติได้อาาเอาขอแล้วไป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 แล้วโฟลตกไปแล้วโอ้ว้าวว้าวว้าว,าวาเฮ้ยเฟนเนเอามาเอามา Wow, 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 Go wow, Oh wow, wow, Yeah! wow, wow, <laughs>

ล็อกสวาวสดีครับสกายทูซีนี่คลิปกดติดตามนะครับเพื่อดูคลิปต่อไปวว้าเกรน ดิชชี่ thank อ o u ไุกท่านขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ